สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้อยู่กับครูเปิ้ลวนัชญา พรมโชติในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้นะคะ คุณครู จะพูดถึงเรื่องการออกแบบโปรแกรมนะคะทำไมต้องออกแบบโปรแกรม แล้วการออกแบบโปรแกรมมีอยู่ด้วยกันกี่วิธีนะคะ เราจะได้ทราบวันนี้นะคะ ว่า ทำไปเพราะอะไร ทำไมต้องออกแบบโปรแกรมนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ นักเรียนว่าการออกแบบโปรแกรมทำไปทำไมคะ คืออะไร ก็คือเป็นการอธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะคะ ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าใจง่าย ช่วยให้เขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้อง เรียนการออกแบบโปรแกรมนะคะ แล้วการออกแบบโปรแกรมมี กี่อย่างนะคะ มีกี่วิธีนะคะ อันแรกเลยนะคะทำได้สองวิธีนะคะ การออกแบบโปรแกรมนะคะ วิธีแรกนะคะ เป็นการ ออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะคะ อย่างที่สอง เป็นการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานนะคะ ส่วนวันนี้ครูเปิ้ลจะพูดถึงเรื่องแรกก่อนนะคะ ก็คือการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้า เราจะพูดถึงเรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานนะคะ วันนี้เราจะ พูดถึงเรื่องการเขียนข้อความนะคะ ออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความเนี่ย คืออะไรนะคะ เป็นการ ใช้ภาษาพูดของเราที่เข้าใจง่ายๆนะคะ เป็นอธิบายขั้นตอนการเขียนโปรแกรมง่ายๆนะคะ เป็นภาษาพูดเข้าใจง่าย อันนี้คือการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความค่ะ เราคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่า ตัวอย่างเนี้ย ปูเนี่ยต้องการเขียนโปรแกรมนะคะ การบวกเลข โดยการป้อนตัวเลขจำนวนสองจำนวน นะคะ แล้วให้โปรแกรมเนี่ยคำนวณผลลัพธ์แล้วแสดงออกทางหน้าจอ นะคะ เราจะมีวิธี ยังไง ในการ ออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียน ข้อความนะคะ อันแรกเลย วิธีคิด ที่หนึ่งนะคะ รับค่าตัวเลขจำนวนสองจำนวนจากผู้ใช้ นะคะ จากผู้ใช้นะคะ รับค่าสองค่านะคะสองจำนวน อ่าจำนวนหนึ่งจำนวนที่หนึ่งก็จะเป็น เลขสิบสองนะคะจำนวนที่สองก็จะเป็นเลขห้า อันนี้ก็คือเป็นวิธีคิดวิธีแรกนะคะ ต่อไปนะคะวิธีแรกเราได้แล้วตัวนี้คือ วิธีคิด ที่หนึ่งนะคะต่อไปเรามาดูวิธีคิดที่สองกันนะคะ โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์นะคะ โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์อ่ะคำนวณนะคะเรามาดูว่าสิบสองจำนวนสิบสองจำนวนแรกเนี่ยจะบวกจำนวนที่สองเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนแรกก็คือสิบสองนะคะจำนวนที่สองก็คือห้า แล้วรวมบวกกันแล้วได้เท่าไหร่อันนี้วิธีคิดนะคะ วิธีคิดข้อสุดท้ายข้อที่สามค่ะ อันหนึ่งเราไปแล้วสองเราไปแล้วต่อไปนะคะวิธีคิดข้อที่สามแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอนะคะ สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดก็ แสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอนะคะได้ ได้ผลลัพธ์มาแล้วนะคะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอเข้าใจบ้างไหมคะ พอเข้าใจบ้างหรือเปล่าคะ อ่านะคะถ้า นักเรียนเข้าใจพอเข้าใจแล้วคุณครูจะ มีแบบฝึกหัดท้ายคลิปนี้นะคะจาก Google Form นะคะให้นักเรียนทำทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่า ครูจะเช็คชื่อนะคะผ่านทาง Google Form นี่แหละนะคะนักเรียน ถ้าใครเข้าใจแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากนะคะ เยี่ยมยอดสุดยอดเลยนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะด้านล่างนะคะ ส่งมาให้คุณครูแล้วคุณครูก็จะเช็คงานผ่าน Google Form นะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ